ค่ำคืนนี้วงการฟุตบอลเอเชียต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อทีม ราชบุรี FC ตัวแทนจากประเทศไทยทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดด้วยการเปิดบ้านถล่มทีมดังจากฮ่องกง Eastern Sport Club แบบหมดรูป 7-0 ในศึก AFC คัพรอบแบ่งกลุ่มเกมที่เรียกเสียงฮือฮาไปทั่วทั้งโซเชียล โดยเฉพาะในเวียดนามที่แฟนบอลจำนวนมากถึงกับร้องลั่น และไม่เชื่อสายตาหลังเห็นทีมจากไทยโชว์ฟอร์มสุดโหดเหนือชั้น ก่อนเกมนี้เริ่มขึ้นสื่อหลายสำนักในเวียดนามยังคงมั่นใจว่าทีมจากไทยอย่างราชบุรีอาจไม่ใช่ทีมที่น่ากลัวนัก พวกเขามองว่าเป็นทีมที่ดีแต่ยังไม่ถึงระดับท็อปของไทยลีก และไม่มีสตาร์ดังระดับทีมชาติอยู่มากนัก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นใน 90 นาทีกลับกลายเป็นคำตอบที่เจ็บปวดสำหรับคนที่ดูถูกศักยภาพของฟุตบอลไทย ราชบุรี FC ภายใต้การคุมทีมของสมชายไม้วิไลจัดทัพเต็มสูบเปิดเกมรุกตั้งแต่ต้นนาทีแรกแฟนบอลไทยยังไม่ทันนั่งจิบกาแฟ ก็ได้เฮทันทีเมื่อศิวรุตปีกความเร็วสูงหลุดเข้าไปยิงตุงตาข่ายให้ราชบุรีขึ้นนำ 1-0 เสียงเฮกระหึ่มทั่วสนามดราก้อนสเตเดียมนักเตะทุกคนเล่นด้วยความมั่นใจและพลังเกินร้อย ทีมจากฮ่องกงพยายามตั้งเกมสู้แต่บอลแทบไม่ถึงแดนไทยเลยเพราะราชบุรีเล่นได้เหนือกว่าในทุกจังหวะ ทั้งการครองบอลการเพรสซิ่งและการเข้าทำอย่างแม่นยำนาทีที่ 18 ความเหนือชั้นก็ชัดเจนขึ้นอีกเมื่อเกียรติศักดิ์เจียมอุดมเติมขึ้นมาจากแดนหลังก่อนปั่นไซโค้งเข้ามุมสุดสวยให้ราชบุรีนำห่าง 2-0 เสียงเชียร์จากแฟนบอลเจ้าบ้านดังก้อง สนามทั้งสนามสั่นสะเทือนเหมือนภูเขาไฟระเบิด สื่อเวียดนามที่ถ่ายทอดสดถึงกับตกใจ หลายคอมเมนต์ใน Facebook ของเพจฟุตบอลเวียดนามเริ่มเขียนว่า ราชบุรีเล่นได้อย่างกับทีมยุโรป บางคนพิมพ์ว่านี่หรือทีมที่เราบอกว่าอ่อนกว่าเวียดนาม ราชบุรีไม่หยุดเพียงเท่านั้นนาทีที่ 32 แดนไตรลำดวน กองหน้าดาวรุ่งยิงประตูที่ 3 จากจังหวะซ้ำลูกยิงของเพื่อนร่วมทีม ลูกพุ่งเสียบเสาอย่างแรงทำให้สกอร์ขยับเป็น 3-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกความมั่นใจของนักเตะไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ฮ่องกงเริ่มออกอาการถอดใจ เมื่อจบครึ่งแรกสื่อเวียดนามชื่อดังอย่างบองได้ 24 ชั่วโมง และวินเอ็กซ์เพรสต่างโพสต์รายงานว่า ราชบุรีกำลังทำลายทีมฮ่องกงอย่างสิ้นเชิง พร้อมพาดหัวว่าทีมไทยกำลังส่งสัญญาณถึงเวียดนาม เพราะก่อนหน้านี้ทีมจากเวียดนามอย่างโฮจิมินห์ซิตี้เพิ่งแพ้ให้กับทีมจากฮ่องกงในรายการเดียวกัน 1-3 ครึ่งหลังเริ่มขึ้นราชบุรียังเล่นได้ดุดันเหมือนเดิม โค้ชสมชายสั่งลูกทีมไม่ให้ผ่อนเกม นาทีที่ 52 ลอสเซมีคาราบูเอ นักเตะต่างชาติของราชบุรีลากบอลเข้าไปยิงมุมแคบสุดแรง เสียบตาข่ายชนิดผู้รักษาประตูไม่มีทางป้องกัน 7-0 เสียงบรรยายในเกมถึงกับพูดว่า นี่คือราชบุรีที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทีมไทยเล่นอย่างมั่นใจและมีระเบียบสุดๆทุกจังหวะผ่านบอลไหลลื่นเหมือนซ้อมมาเป็นพันครั้ง กองเชียร์ไทยในสนามยืนปรบมือเกือบทุกจังหวะ และไม่หยุดเพียงเท่านั้นนาทีที่ 63 กฤษณเกษม ตัวสำรองวัยเพียง 19 ปียิงลูกโหม่งเข้าประตูจากลูกเปิดของ อานนท์ เพิ่มเป็น 5-0 เสียงเฮดังขึ้นพร้อมพลุสีทองทั่วอัฒจันทร์ บรรยากาศเหมือนราชบุรีได้แชมป์โลกจริงๆ ฝั่งฮ่องกงเริ่มถออดใจอย่างชัดเจน เกมรับพังทั้งแผงนาทีที่ 71 ราชบุรีได้ประตูเพิ่มอีกครั้งจากลูกยิงของ อานนท์อมรเลิศศักดิ์ที่โชว์จังหวะล็อกบอลหลบกองหลังสองคนก่อนซัดเข้าเสาไกลอย่างเหนือชั้น 6-0 ผู้บรรยายจากเวียดนามถึงกับพูดออกอากาศว่าไม่น่าเชื่อว่านี่คือทีมจากไทยลีก ขณะเดียวกันในโซเชียลเวียดนามเกิดกระแสถล่มกันอย่างรุนแรง แฟนบอลบางคนเขียนว่าเราคิดว่าเราดีกว่าทุกชาติในอาเซียน แต่ดูราชบุรีคืนนี้สิพวกเขาเล่นเหมือนทีมในเจลีก ราชบุรียังไม่พอใจนาทีสุดท้ายของเกม แดนไตร คนเดิมรับบอลทะลุช่องจาก เกียรติศักดิ์ ก่อนยิงปิดท้ายอย่างสวยงาม 7-0 สกอร์ที่ไม่มีใครคาดคิดแฟนบอลในสนามลุกขึ้นยืนปรบมือทั้งสนาม หลังสิ้นเสียงนกหวีดจบเกมพาพนักเตะราชบุรีโผล่เข้ากอดกันเป็นภาพที่ชาวไทยจะไม่มีวันลืม ทุกคนร้องไห้ด้วยความดีใจโค้ชสมชายยืนยิ้มทั้งน้ำตาและกล่าวสั้นๆว่านี่คือชัยชนะของหัวใจไทยทุกดวง สื่อเอเชียต่างรายงานข่าวใหญ่บางสำนักพาดหัวว่าราชบุรีทำลายขีดจำกัดของฟุตบอลไทย ในขณะที่สื่อเวียดนามเขียนพาดหัวว่าเราไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น เพจแฟนบอลเวียดนามหลายเพจเต็มไปด้วยคอมเมนต์สุดเดือด เช่น มากกว่า ทีมไทยไม่ใช่เรื่องเล่นๆ อีกต่อไป ราชบุรีเล่นเร็วและแม่นยำกว่าเวียดนามทุกจังหวะ นี่คือการตบหน้าเราอย่างแรง เราเคยหัวเราะตอนไทยแพ้แต่คืนนี้เราต้องยอมรับว่าไทยเหนือกว่า บางคนถึงกับโพสต์ตัดพ้อว่า ถ้าเราเจอราชบุรีตอนนี้เราคงโดนยิง 10 ลูกแน่ๆ มีแฟนบอลเวียดนามบางส่วนยอมรับตรงๆว่า ฟุตบอลไทยกำลังกลับมาและเราควรเรียนรู้จากพวกเขา ในขณะที่แฟนบอลไทยต่างเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับอย่างภาคภูมิใจ เช่น มากกว่า ราชบุรีไม่ใช่ทีมเล็กแต่คือทีมที่มีหัวใจใหญ่กว่าท้องฟ้า คืนนี้ทั้งเอเชียเห็นแล้วว่าบอลไทยไม่แพ้ใครง่ายๆ เราไม่ต้องพูดเยอะแค่ 7 ลูกก็พอ สื่อญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ก็เริ่มพูดถึงชัยชนะครั้งนี้ โดย NHK เขียนว่า ราชบุรีกลายเป็นทีมม้ามืดที่อันตรายที่สุดในเอเชียคัพปีนี้ ส่วนสื่อเกาหลีใช้คำว่า ชัยชนะที่สะเทือนอาเซียน หลังเกม ศิวรุษผู้ทำประตูแรกกล่าวกับสื่อว่า เราเล่นเพื่อศักดิ์ศรีของคนไทย และเรารู้ว่าทุกคนเชื่อในเรา คำพูดนี้ถูกแชร์ใน X และ TikTok กว่า 200,000 ครั้งในไม่ถึง 6 ชั่วโมง ราชบุรีจะมีคิวเตะนัดต่อไปพบทีมจากเวียดนาม หนองลำ FC ในอีก 2 สัปดาห์ซึ่งตอนนี้แฟนบอลทั้งสองประเทศต่างรอวันนั้นอย่างใจจดใจจ่อ เพราะหลังจากชัยชนะ 7-0 ครั้งนี้แฟนเวียดนามหลายคนถึงกับโพสต์ว่าเราต้องล้างแค้นราชบุรีให้ได้ ในทางกลับกันแฟนบอลไทยก็ตอบกลับว่า พวกเรารออยู่ในสนามแล้วมาดูกันว่าใครจะร้องอีก พร้อมอิโมจิหัวเราะและธงชาติไทยเต็มคอมเมนต์ ในโลกออนไลน์มีคลิป reaction จากแฟนบอลเวียดนามที่ดูเกมนี้แบบสดๆหลายคลิปกำลังไวรัลบางคนถึงกับเอามือกุมหัวแล้วพูดว่า นี่มันบ้าไปแล้วไทยยิง7ลูกได้ยังไง เสียงหัวเราะและการถกเถียงดังสนั่นในคอมเมนต์ บางคนถึงขั้นแซวว่า คืนนี้คนเวียดนามนอนไม่หลับแน่ๆ ราชบุรีเองก็โพสต์ข้อความลงเพจทางการหลังจบเกมว่า มากกว่า 7 ประตูไม่ใช่แค่คะแนนแต่คือหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ ขอบคุณทุกแรงเชียร์เราจะไปให้ไกลกว่านี้ โพสต์นี้มียอดแชร์มากกว่า 500,000 ครั้งภายใน 24 ชั่วโมงพร้อมแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราชบุรีถล่ม 7-0 และเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอลไทยกลับมาแรง แฟนบอลต่างชื่นชมว่านี่คือหนึ่งในแมตช์ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของราชบุรี และเป็นหนึ่งในเกมที่แสดงให้เห็นพลังฟุตบอลไทยยุคใหม่ ซึ่งไม่ได้อาศัยแค่เทคนิคแต่รวมถึงสปิริตและความเชื่อมั่นในทีมชาติที่แข็งแกร่งสุดขีด ชัยชนะครั้งนี้ไม่เพียงยกระดับชื่อเสียงของสโมสร แต่ยังส่งผลต่อความมั่นใจของนักฟุตบอลไทยในภาพรวม เพราะแม้แต่สื่อเวียดนามเองยังยอมรับว่า ฟุตบอลไทยกลับมามีระบบมีสปีดบอลที่เหนือกว่า และมีจังหวะจบสกอร์ที่เด็ดขาดมาก นี่คือค่ำคืนที่ราชบุรีและคนไทยจะไม่มีวันลืม ค่ำคืนที่พิสูจน์ว่า ถ้าหัวใจไม่แพ้ต่อให้ใครมองข้ามเราก็จะลุกขึ้นยืนอย่างยิ่งใหญ่ และในขณะเดียวกันแฟนบอลเวียดนามทั้งประเทศคงต้องจดจำว่า อย่าประมาททีมจากประเทศไทยเพราะเมื่อถึงเวลาจริงๆ เราคือราชันแห่งเอเชียตัวจริง